But this time, it's a plastic bag. <laughs>
ครับสุดารัตน์เป็นภรรยาของดอนนะครับที่มีนิสัยขี้ลืมขี้ลืมซะจริงนะครับครั้งแรกนั้นก็ลืมกระเป๋าทิ้งไว้ที่บ้านทำให้ดอนต้องเสียเงินซื้อใหม่ ครั้งที่2ลืมไว้ในแท็กซี่อีก และครั้งที่3นั้นกลับลืมไว้ที่ห้างสรรพสินค้านะครับดอนก็เลยดัดนิสัยโดยการซื้อถุงพลาสติกให้ถือแทน จากละครในช่วงที่ผ่านมานะครับเราจะเห็นว่ามี past tense ที่น่าสนใจมาก คงต้องให้อาจารย์อัญชลีช่วยอธิบายแล้วครับ
การใช้ past tenses นะคะ ใช้กับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในอดีตค่ะ แต่ past tenses ที่เราจะพูดถึงในตอนนี้นะคะ คือ past simple tense past simple tense ใช้กับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น และก็จบลงไปแล้วในอดีตค่ะ รูปประโยคที่ใช้นะคะ คือ subject บวก verb ช่อง2ค่ะ ในละครมีตัวอย่างของประโยคที่ดอนใช้เมื่อพูดถึงเหตุการณ์ในอดีตดังนี้นะคะ
My wife lost her handbags 3 times.
ภรรยาของผมลืมกระเป๋าของเธอตั้ง3ครั้ง สิ่งที่ควรสังเกตนะคะ ในการใช้ past simple tense คือจะมีคำที่ชี้บ่งบอกเวลาค่ะ เช่นคำว่า yesterday used to และ ago ลองดูตัวอย่างต่อไปนี้นะคะ
I saw an accident yesterday. He used to study hard when he was a boy. Her grandfather died 3 years ago.
นั่นก็คือวิธีการใช้ past simple tense นะคะ ต่อไปนี้ขอเชิญชมละครช่วงสุดท้ายกันเลยค่ะ
Oh, I almost forgot. I have a meeting at about 10 o'clock.
Hmm. Yeah. <laughs> Great.
Well, good news.
Yes. My wife left her plastic bag in my car again. I have to go now, Andrew.
Don't worry, I shall pay for the food.
Thank you. See you later.
Okay, see you.
250 baht, sir.
My wallet! Oh no!
ละครในช่วงสุดท้ายนี้นะครับสุดารัตน์ได้แพ็กลิงก์ไปบอกดอนว่าเขาลืมถุงใส่เงินไว้ในรถ ดอนเลยต้องรีบเอาถุงใส่เงินไปให้ภรรยา ก็เลยทิ้งให้แอนดรูนั้นเป็นผู้ที่จ่ายเงินแทน แต่ปรากฏว่าแอนดรูก็หากระเป๋าสตางค์ของตัวเองไม่พบเหมือนกันนะครับ ในช่วงที่ผ่านมามี future tense ที่น่าสนใจมาก อาจารย์จะช่วยอธิบายให้เราฟังครับ
เนื้อหาในช่วงนี้นะคะ จะมีการใช้ future tenses ซึ่งมี future simple tense รวมอยู่ด้วยค่ะ เราใช้ future simple tense เมื่อต้องการจะบอกว่าประธานจะทำอะไรในอนาคต ซึ่งมีความหมายตรงกับคำว่าจะในภาษาไทยนะคะ รูปแบบของประโยคก็คือ subject บวก shall หรือ will บวก verb ช่องหนึ่ง เชิญชมตัวอย่างเลยค่ะ
We shall have to go now.
เราจะต้องรีบไปแล้ว
I'll pay for the food.
ผมจะจ่ายค่าอาหารเอง Future simple tense มักจะใช้กับคำบอกเวลา เช่น soon, tomorrow, next. ในการบอกอนาคตการ เราอาจจะใช้ to be going to บวก verb 1 ก็ได้ค่ะ ดูตัวอย่างเลยค่ะ
She will have a baby soon. She is going to have a baby soon.
เธอกำลังจะมีลูกเร็วๆนี้ค่ะ
He will spend his holiday at Pattaya next week. He is going to spend his holidays at Pattaya next week.
เขาจะไปเที่ยวพักผ่อนในวันหยุดที่พัทยาสัปดาห์หน้า ตอนนี้เรามาเปรียบเทียบ tenses ทั้ง 3 แบบกันเลยนะคะ ดูจากประโยคตัวอย่างได้เลยค่ะ
Present simple tense. I eat.
Past simple tense. I ate. Future simple tense. I will eat.
และอีกตัวอย่างหนึ่งค่ะ
Future simple. It's going to rain soon. Present continuous. It's raining now. Past simple. It rained an hour ago.
ท่านผู้ชมคงจะเข้าใจ tenses ทั้ง 3 แบบดียิ่งขึ้นแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ
ขอบพระคุณอาจารย์มากนะครับ และนั่นก็คือเนื้อหาทั้งหมดที่เกี่ยวกับ tenses นะครับ ซึ่งเป็นเพียง tenses ง่ายๆนะครับ และเราได้ยินกันบ่อยๆนะครับ ได้ใช้กันอย่างบ่อยๆ แต่ว่ายังมี tenses ที่ยากและก็ซับซ้อนขึ้นไปอีกนะครับ คงต้องเรียนรู้กันต่อไปนะครับ สำหรับวันนี้นะครับ เวลาของรายการภาษาน่ารู้นะครับ ก็หมดลงแล้ว ผมและอาจารย์อัญชลีคงต้องขอลาและกล่าวคำว่าสวัสดีครับ
Good morning, Don. How are you today?
Oh, good morning, Andrew. I'm fine. Thank you, and you?
Not bad, but you always come so early in the morning. Do you live quite near here?
Oh, yes. My home is not very far from here.
That's great. You know, it takes me 1 hour every day to be here. I'm thinking of moving to a new house which is nearer.
That's a good idea.
Well, have you had breakfast yet?
No, not yet.
Well, would you like to come with me?
Sure.
Well, let's go then. So hungry. I heard that you and your wife went to Hawaii last month. How was it?
It was terrible. My wife lost her handbags 3 times. First time, she lost it at the airport. I bought her a new one. Then she left it in a taxi. So I bought her another one. And the last time, she left it at a shopping mall.
Well, did you buy her a new one again?
Sure, why not? But this time, it's a plastic bag. <laughs>
Oh, I almost forgot. I have a meeting at about 10 o'clock.
Hmm. <laughs> Great.
No, good news.
Yes. My wife left her plastic bag in my car again. I have to go now, Andrew.
Don't worry, I shall pay for the food.
Thank you. See you later.
See.
250 baht, sir.
My wallet! Oh no!
สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้นะครับรายการภาษาน่ารู้นะครับจะเป็นเรื่องราวของการพูดคุยในสถานการณ์ต่างๆ ซึ่งต้องใช้สำนวนเฉพาะด้วยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการให้ข้อเสนอแนะนะครับ การขอความช่วยเหลือ หรือแม้กระทั่งการแสดงความคิดเห็น ซึ่งจำเป็นต้องเลือกใช้ให้เหมาะสมด้วย ถ้าอย่างนั้นนะครับ เราไปชมละครในช่วงแรกกันก่อนเลยครับ
Hello.
Hello, may I speak to Sam, please?
Oh, hi, Anne.
Hi, Sam. How are you?
Not so good.
What's the problem?
I've been worried about my mum. I haven't heard from her for about 1 month.
I think you shouldn't be worried so much. Maybe she's busy with something.
You could be right.
Look, Nampung and I are going to see a movie tomorrow. Why don't you come with us?
Yes, that sounds like a good idea. What shall we see?
We're going to see Batman.
All right, what time shall we meet?
Well, the movie starts at 12 o'clock, so we'll meet at Siam Theater at 11:30.
Fine. See you there. Bye.
Bye.
เนื้อหาของละครในช่วงแรกนะครับแอนได้โทรไปไถ่ถามทุกสุขของแซมนะครับแล้วก็พอทราบว่าแซมกำลังมีเรื่องกลุ้มใจนะครับเพราะว่าเป็นห่วงคุณแม่ที่อยู่ต่างประเทศเพราะว่าขาดการติดต่อกันมาเป็นเวลา1เดือนแล้วแอนก็เลยพยายามที่จะพูดให้แซมได้สบายใจขึ้นแล้วก็ได้ชวนแซมไปดูหนังกับเธอพร้อมกับน้ำผึ้งในวันรุ่งขึ้นซึ่งมีรูปประโยคและก็สำนวนที่น่าสนใจมากคงจะต้องติดตามจากอาจารย์อัญชลีแล้วครับ
เรามาเริ่มที่การถามถึง problem หรือปัญหาที่เกิดขึ้นนะคะ จากประโยคที่แอนถามแซมว่า
What's the problem?
มีปัญหาอะไรเกิดขึ้นหรือคะแล้วก็ยังมีรูปประโยคอื่นๆที่ใช้ในลักษณะนี้อีกหลายแบบนะคะ
What's the matter? What's wrong?
เมื่อถูกถามถึงปัญหา ผู้ตอบก็จะตอบถึงปัญหาของตน เช่น แซมพูดว่า
I've been worried about my mum.
ผมกลุ้มใจเกี่ยวกับเรื่องแม่ของผมครับ หรืออาจพูดถึงปัญหาอื่นๆ เช่น
I've got a terrible headache.
ฉันปวดหัวจังเลย
I think I'm getting fat.
ฉันคิดว่าฉันอ้วนขึ้นเยอะเลย เมื่อผู้ตอบบอกถึงปัญหาแล้วนะคะ เราก็ควรจะพูดแนะนำหรือให้ suggestion ค่ะ โดยใช้รูปประโยคดังต่อไปนี้นะคะ
Why don't you... Maybe you should... You'd better...
ตัวอย่างเช่น ถ้าเพื่อนปวดหัวนะคะ เราอาจจะแนะนำว่า
Why don't you take some aspirin?
ทำไมไม่ทานยาแอสไพรินซะล่ะ
Maybe you should see a doctor.
คุณน่าจะไปหาหมอนะคะ
You'd better get some rest.
คุณน่าจะพักผ่อนมากๆหน่อยนะคะ เราได้รู้จักการใช้ประโยคพูดแนะนำหรือ suggestion แล้วนะคะ กลับไปดูเหตุการณ์ในละครต่อไปค่ะ
What did you think about the movie, Nampung? I thought it was fantastic. You do? So do I. I'm just crazy about it. What about you, Sam?